สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Supien IT นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการให้ YouTube Studio เป็น Dark Mode นะครับ หรือธีมสีมืดนะครับผม ขั้นตอนแรกก็ไปที่ YouTube Studio เลยนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็คลิกเข้าไปมุมขวาบนที่รูปโปรไฟล์ของเรานะฮะ แล้วกดการตั้งค่าอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะมี สาม หัวข้อใหญ่ๆ อันแรกก็การแจ้งเตือนนะครับ อันที่สองแจ้งผ่านโทรศัพท์ อันที่สามธีมของแอป แล้วก็กดที่ธีมของแอปกดเปิดเลยนะครับ มันก็จะเป็นโหมดสีเข้มนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองทำดูได้นะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ